สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง ของผู้ที่เกิดในปีขาลนะครับดวงวันที่1ถึง15 สิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือบางทีก็ไม่ตรงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมาก็ขอให้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับจงบังเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวปีขาลนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีขาลนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับ9ใบหลักๆนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจ นะครับว่าจะได้รับพลังการถ่ายทอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงให้พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในรูปแบบใดบ้างนะครับที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์ทางการเงินผลรายรับรายได้ของท่านต่อไปนะครับชาวปีขาลนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็ราชา ถือถ้วยนะครับก็การบริหารจัดการงานของท่านนะครับที่มีความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับมีศักยภาพสูงนะครับหรือช่วงนี้ท่านจะได้รับพี่เลี้ยงนะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่มีคุณภาพนะครับที่จะมาช่วยชี้แนะช่วยตีปัญหา นะครับให้ตอบโจทย์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นพลังหรือเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็นถึงความสามารถของท่านในความเมตตาโอป้อมารีนะครับในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการสร้างความเติบโตให้เกิดขึ้นนะครับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อน ระดับเงินเดือนอะไรที่จะไปสู่กองความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นทิศทาง ที่ดีนะครับของผู้ที่เกิดในปีขาลนะครับวันที่1ถึง15 สิงหาคมนี้แล้วก็1เหรียญนะครับขึ้นมาในภพของกดุมภะนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างโอกาสทางการเงินทองทรัพย์สินนะครับก็เป็นโครงการใหญ่ๆที่อาจจะมีเข้ามานะครับช่วงนี้นะครับที่จะเริ่มต้นของอย่าง มีคุณค่าในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลกำไรมากมายที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ ทางการเงินผลประโยชน์รายรับรายได้นะครับอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้ที่อาจจะมาจากการ ได้จับฉวยโอกาสที่ดีๆนะครับที่คว้าโอกาสงามๆนั้นเข้ามากับการเริ่มต้น ที่จะสร้างผลกำไรผลประโยชน์กับความสำเร็จนั้นที่จะให้เกิดขึ้นกับชาวปีขาลนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นเส้นทางเก่าๆนะครับปกถ้วยนะครับที่บางทีที่ผ่านมานั้นชาวปีขาลบางท่านนะครับอาจจะมีอะไรผลงานที่สร้างสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็สร้างผลประโยชน์ผลตอบรับก่อนหน้านี้นะครับที่สร้างผลรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับแล้วก็จะผลงานนั้นนำกลับมารีเทิร์นสร้างผลงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้รับผลตอบแทน ผลประโยชน์ผลกำไรอย่างที่ผ่านมานะครับก็สู่ของการนำ มาปัดฝุ่นมารีเทิร์นสร้าง ให้เกิดความเติบโตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ การเริ่มต้นนะครับก็หนึ่งดาบก็เช่นกันนะครับของการเริ่มต้นอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆที่มีเข้ามาของการเริ่มต้นนะครับที่อาจจะมีอะไรขรุขระนะครับแต่ก็สามารถที่จะแหวกปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับควันจบด้วยดาบเดียวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็ทำให้ปัญหายุติลงแล้วก็ส่งผลไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนะครับความเป็นยอดมะกอกนะครับที่ความสำเร็จก็มา สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นสมดังตั้งใจปรารถนานะครับไปใบต่อมานะครับราชินี ถือไม้เท้านะครับก็โดยความศักยภาพสูงนะครับแก้ปัญหา ต่างๆนะครับไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาจุกจิกมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ ตั้งไพ่ใบนี้แล้วก็ใบนี้นะครับคือการแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับให้จบสิ้นลงได้อย่างรวดเร็วและก็ไม่เป็นปัญหาการากาสังไม่เป็นอุปสรรคที่เรื้อรังนะครับก็เรียกว่าทุกสถานการณ์ที่มีเข้ามาที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะได้รับการเคลียร์ตัดจบตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแล้วก็อาจจะเป็น พลังนะครับที่อาจจะมา สร้างโอกาสสนับสนุนนะครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับที่อาจจะเป็น พ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับ และก็พลังของ ลูกน้องบุคลากรนะครับบริวารต่างๆก็เป็นพลังเข้ามาช่วยส่งเสริมทางการแก้ปัญหาได้ในทางที่ดีเช่นกันนะครับที่ทำให้การงานของท่านนั้น ไปสู่ของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับที่มีลูกน้องบริวารที่มีคุณภาพศักยภาพที่ดีเช่นกัน นะครับที่ผนวกกับความสามารถของท่านนะครับที่ทำให้การแก้ไขต่างๆจบสิ้นอย่างเร็วนะครับก็นำพาไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนะครับอะไรที่เกิดการสมดุลนะครับก็จะมาเติมเต็ม ในทิศทางที่ดีนะครับ เดอะสตาร์นะครับจะสมหวังสมปรารถนาอะไรที่เคยหย่อนยานลงไปนะครับก็จะกลับมาสู่ชื่อเสียงได้รับความนิยมกันใหม่กันอีกครั้งนะครับสู่ความเติมเต็มแล้วก็บางทีก็เจิดจรัสมากกว่าเดิมนะครับเปล่งประกายรัศมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่าเดิมนะครับที่จะสร้างโอกาสของการที่จะได้มีผลตอบแทน เข้ามามากมายนะครับก็เป็นทิศทางของบางทีอะไรที่มัน drop ลงไปนะครับก็นำมาเริ่มต้น ใหม่ๆที่ยังมีคุณค่านะครับที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายได้ระดับต่อไปในทิศทาง ที่รุ่งเรืองนะครับ และก็ไปต่อมานะครับ เก้าดาบนะครับในภพของปัตตานีนะครับซึ่งอาจจะมีหลายเรื่องที่ทำให้ผู้ที่เป็นชาวปีขานต้องคิดต้อง กังวลนะครับอาจจะในเรื่องของเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะครับหรือเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเป็น ทำให้ ชาว ปีขานวิตกกังวลนะครับซึ่งบางทีบางเรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่เราคิดนะครับเพียงแต่เราไปหวาดระแวงหรือไป กังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าทุกสถานการณ์นั้นมันเป็นไปตามระบบระเบียบตาม แบบแผนที่เป็นนะครับไม่ได้สร้างปัญหาที่จะพุ่งเป้ามาทำให้เกิดอันตรายแต่อย่างใดนะครับแต่บางทีด้วยความคิดมากหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำให้ ชาวปีขาลนั้นครุ่นคิดมากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องรับระวังนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะทำให้ท่านเสียสุขภาพได้เช่นกันนะครับกับการคิดมากนอนไม่หลับนะครับแล้วก็ทำให้ส่งผลกระทบไปถึงในเรื่องของธุรกิจการงานได้โดยเฉพาะในปัญหาในเรื่องของบางทีก็ไป กังวลกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักคนคบหรือจากเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แยกกันให้ออกระหว่างสถานการณ์ของความรักกับการงานนะครับเมื่อเราทำงานนะครับความเป็นส่วนตัวในความรักก็ต้องแยกออกไปนะครับและเมื่อเรากลับไปใช้ชีวิตในการเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บ้านก็สิ่งที่เป็นปัญหาในเรื่องของการงานก็ต้องวางออกไปนะครับหรือในอีกแนวหนึ่งนะครับแต่ว่ามีหลายๆเรื่องที่ท่าน คิดไม่ตกนะครับหรือว่าหาทางออกไม่เจอก็อาจจะ คนที่เป็นคู่รักคน คู่ครองนะครับก็เป็นโอกาสที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมาช่วยวิเคราะห์ช่วยตีปัญหานั้นนะครับซึ่งบางทีท่านก็อย่าเก็บไว้เงียบงำนะครับเพราะบางทีนั้นบางเรื่องแต่ท่านคิดแล้วมันเหมือนกับว่าเจอทางตัน หรือกังวลมากจนเกินไปจนเกินเหตุนะครับก็จะปรึกษากับคนที่เป็นคู่รักคู่ครองได้นะครับบางทีก็อาจจะใกล้คำแนะนำดีๆหรือไม่มีคำแนะนำดีๆก็จะพลังแห่งการ ให้กำลังใจในทิศทางที่ดีจะทำให้ท่านคลายกังวลออกไปได้เช่นกันนะครับแม้จะไม่ได้ มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็ได้รับพลังที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่ทำให้ท่านผ่อนคลายและก็บริหารการงานให้ไปสู่กอง ความ สำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะพูดจากันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้ภาษาความเข้าใจที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับที่จะส่งเสริมให้ท่านนั้นไม่ต้องวิตกกังวลนะครับบางคนนั้นบางทีก็เก็บเงียบงำมานะครับในเรื่องการงานที่บางทีก็กังวลจนเกินเหตุและกลับมาบ้านก็มานอนขายหน้าผากนะครับก็ไม่ มีเรื่องที่จะบอกเล่าให้พอ คู่รักได้พอ ช่วยพูดกับความรู้สึกดีๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับก็บางทีก็ยังมีข่าวมากมายนะครับที่บางคนนั้นบางทีก็คิดเกินเหตุเกินไปนะครับที่ลงข่าวอยู่บ่อยๆเรามักจะเจอข่าวที่ผ่านๆมานะครับบางทีก็ภรรยาหรือสามีไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยกับสถานการณ์นั้นนะครับก็ถูกปกปิดเอาไว้อย่างเงียบงันแทนที่จะ อยู่ในสถานการณ์ของความเครียดกังวลอยู่คนเดียวแล้วก็แทนที่จะไปคุยกับคนที่เป็นคู่รักนะครับคู่ครองหรือคนคบก็ตามนะครับเพื่อระบายเล่าสิ่งสถานการณ์เหล่านั้นอาจจะได้พบคำดีๆนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนเป็นคำชี้แนะคำปรึกษาหรืออาจจะเป็นคำพูดที่ดีๆขอไปนะครับ อาจจะเป็นคำพูดดีๆที่หวานๆที่มาปลอบใจปลอบประโลมนะครับจะทำให้เรานั้นคลายวิตกกังวลแล้วก็คิดในแง่ที่ดีต่อไปพบกับเส้นทางที่ดีๆที่จะทำให้เราคิดว่าที่เราคิดกังวลนั้นมันเกินเหตุเกินไปจนจริงๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คิดนะครับอันก็คือวิธีหนึ่งที่จะได้ตัดจบปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เริ่มต้นอะไรที่ดีๆต่อไป นะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ อัศวินถือถ้วยนะครับ ก็ ความใส่ใจนะครับในหน้าที่การงานของเราหรือในธุรกิจของเราด้วยความรักนะครับก็คือมีฉันทะนะครับในข้อแรกของอิทธิบาทสี่นะครับการที่เราพึงพอใจ มีความรักใคร่ใน อาชีพหน้าที่ของเราด้วยความใส่ใจเมื่อเรารักเราพึงพอใจนะครับเราก็จะทุ่มเทนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของเรานั้นให้มีความเพียรนะครับมีความเป็นวิริยะนะครับที่จะขยันให้การงานนั้นไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็มีการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็มีการทดลองมีการพิสูจน์อะไรออกมาเพื่อเห็นแนวทางที่จะสร้างไปสู่ความเจริญเติบโตก็สู่ความแข็งแกร่งแข็งแรงต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่เริ่มต้นด้วยเรารักใส่ใจในหน้าที่การงานธุรกิจของเราเพราะใบนี้ขึ้นมาในภพของมรณะนะครับที่อาจจะได้ ที่ส่งผลในเรื่องของการงานธุรกิจไปในทางที่เสียหายอาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของธุรกิจนะครับไม่ใช่คนเจ็บป่วยนะครับหมายถึงธุรกิจที่ได้รับ อะไรที่ต้องเยียวยาต้องแก้ไขนั่นเองนะครับที่ทำให้อ่อนแอลงไปนะครับแต่ถ้าเราทุ่มเทด้วยความรักนะครับมีฉันทะนะครับแล้วก็ทุ่มเทขยันหมั่นเพียรก็ทำให้เกิดความแข็งแกร่งแข็งแกร่งแล้วก็มีความเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องในของการโยกย้ายเดินทางเกิดขึ้นนะครับเพราะ เป็นไพ่ขึ้นมานะครับอัศวินถือถ้วยอาจจะมีเดินทางไกลด้วยเพราะว่าในภพนี้เป็นเรื่องของถิ่นไกลโพ้นถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะเดินทางไปดูแลในการงานธุรกิจในต่างถิ่นต่างพื้นที่บ่อยๆด้วยสำหรับบางท่านนะครับช่วงนี้จึงอาจจะทำให้ท่านนั้น เสียพลังไปพอสมควรในการเดินทางนะครับก็แต่ว่าเป็นงานที่ท่านรักที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับก็ไม่ทำให้ส่งผลอะไรนะครับเพราะจิตใจเราเป็นสำคัญอยู่แล้วนะครับในการที่จะมีพลังนะครับจะมาจิตใจเราสดชื่นนะครับที่มีความรักอยู่เต็มเปี่ยมก็ย่อมจะทำให้เรามีความแข็งแรงไปด้วยนะครับพร้อมที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจให้เดินหน้าด้วยความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับใบที่9นะครับในตำแหน่ง ของการที่จะมีความเติบโตในภพของสุภานะครับอะไรที่ปรารถนาจะให้มีความเติบโตมากกว่าเดิมอยากให้ได้รับการเลื่อนยศตำแหน่งที่มากกว่าเดิมเลื่อนระดับเงินเดือนที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับและก็ ท่าน มีศักยภาพที่ดีด้วยความเป็นราชาถือไม้เท้านะครับเป็นผู้บริหารการงาน โดยเฉพาะนะครับในการที่จะทำให้สู่ความเจริญเติบโตมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับธุรกิจการค้าการขายธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิม การพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมีความสามารถมีความทุ่มเทนะครับผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลสนับสนุน เพิ่มระดับเงินเดือนอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้ท่านเติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับและก็ไพ่ใบต่อมาไพ่ไทยสำรับนะครับแต่เปรียบเทียบใบต่อมาก็คือใบที่10นะครับต่อจากใบที่9แต่เป็นไพ่ไทยสำรับ10ดาบนะครับในเรื่องของภพของกรรมะหน้าที่การงานของท่านโดยเฉพาะเลยนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้นะครับหรือปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับท่านก็จะตัดจบได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้จบสิ้นอย่างรวดเร็วเพราะท่านมีศักยภาพสูงนะครับทั้งความเป็นราชินีถือไม้เท้าและก็ราชาถือไม้เท้านะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมีคุณภาพนะครับบัตรสำเร็จเบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นฟันดาบเดียวก็คลี่คลายปัญหาต่างๆได้จบสิ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็นำพาไปการเปลี่ยนแปลงไปออกจากสภาวะปัญหาไปสู่กองความเติบโตรุ่งเรืองความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับในใบที่11นะครับก็ในเรื่องของลาภะโชคลาภนะครับที่มาจากความสำเร็จของการงานก็สู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์รายได้รายรับที่ดีที่ปรารถนานะครับที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ทั้งความขยันหมั่นเพียรนะครับตั้งใส่ใจในเรื่องของคุณภาพการผลิตนะครับสิ่งเล็กสิ่งน้อยก็ไม่มองข้ามนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานออกมาอย่างมีคุณภาพให้การผลิตสินค้าก็เป็นที่ยอมรับในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็ส่งผลความเติบโตการมีโชคลาภกับความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องและก็ไปต่อมาในภพที่12นะครับในเรื่องของที่จะไปสู่ของความวินาศความเสียหายอะไรก็ตามนะครับท่านมีความรักความเมตตา สามัคคีกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ส่งเสริมไปสู่ความมั่นคงทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับก็มีความสามัคคีกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีมีความแน่นแฟ้นก็นำพาความแข็งแรงแข็งแกร่งสู่ความเติบโตนะครับหรือพลังของคู่รักคนรักนะครับก็เป็นพลังเป็นกำลังใจที่ดีที่ให้ท่านได้มีพลังมีกำลังใจในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะส่งผลไปถึงความเสียหายนั้นนะครับมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนนะครับก็ทำให้ท่านอยู่ในสภาวะของความปลอดภัยในทิศทางที่ดีสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เพียงแต่ระมัดระวังนะครับที่บางทีก็อย่างที่กล่าวนะครับบางที ท่านอาจจะคิดมากในภพของปัตตานีด้วยนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะส่งผลถึงความเสียหายเพราะฉะนั้นอย่างที่กล่าวมานะครับคู่รักนะครับคนคบหรือเพศตรงข้ามนะครับจะเป็นพลังที่ดีที่จะคำปรึกษาแก่ท่านนะครับที่จะให้ท่านได้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งออกจากสภาวะของการวิตกออกจากสภาวะของการคิดมากออกจากสภาวะของการ กังวลต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีพลังสดใสในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านต่อไปด้วยความใส่ใจและก็มีคุณภาพมีคุณค่า ที่มากมายนะครับที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านเติบโตสู่ความสำเร็จนะครับก็อย่างที่กล่าวไปเริ่มต้นนะครับช่วงนี้ท่านอาจจะต้องการพี่เลี้ยงที่ปรึกษาที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือจะเป็น คู่รักก็ตามหรือคนคบก็ตามนะครับหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนนะครับที่มาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีเพื่อให้ท่านนั้นคลี่คลายปัญหาต่างๆได้โดยปราศจากความวิตกกังวลปราศจากความคิดมากนะครับแล้วก็ท่านจะมีพลังสดใส ในการขับเคลื่อนการงานธุรกิจนะครับจากปีขานนะครับก็ไม่ควรมองข้ามนะครับในการที่จะ อะไรที่ทำให้เราคิดวิตกมากเกินไปแล้วก็คุยปรึกษาหาแนวความคิดที่บางทีคนรักคู่ชีวิตอาจจะช่วยคำแนะนำดีๆได้เช่นกันนะครับทีนี้มาดูในสถานการณ์ของการ เงินนะครับของ ชาวปีขานนะครับว่าการเงินในช่วง15 วันดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นไปในทิศทางใดมั่นคง อย่างไรนะครับ1ถ้วยนะครับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับหรืออาจจะเป็นบ้านที่ดินหรือเกี่ยวกับรถก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่เข้ามาเติมเต็มโอกาสของคนที่ได้มีการงานนะครับซึ่งอาจจะเป็นต่างโครงการการงานใหม่ๆที่ของการเริ่มต้นมีเข้ามานะครับที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็อย่างที่กล่าวนะครับงานของโครงการอะไรใหม่ๆของการเริ่มต้นด้วยความเป็นหนึ่งเหรียญนะครับในภพของกระดุมพระที่จะสร้างมูลค่าต่างเงินทองทรัพย์สินผลกำไรที่มีเข้ามานะครับก็จะนำมาเงินเข้ามากับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีเงินมากมายที่จะแปลสภาพให้กลายเป็นมีโอกาสสร้างบ้านซื้อที่ดินหรือโอกาสของการซื้อรถอะไรได้เช่นกันนะครับหรือบางทีเงินที่มาจากความเป็นพิเศษในตกเสน่หานะครับที่เข้ามาเติมเต็มเป้าป้ายใบนี้นะครับสถิติที่มักจะเน้น เน้นไปทางพลังแห่งความมีเสน่หานะครับที่เข้ามาเติมเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักด้วย แบบชู้สาวก็ตามนะครับหรือเป็นความรักความเมตตาปราณีของระดับผู้ใหญ่กับเด็กเด็กกับผู้ใหญ่อะไรก็ตามนะครับที่มีความเคารพมีความนับถือหรือมีความให้ความเมตตาปราณีต่อกันและกันนะครับถูกชะตาต้องใจแม้บางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามนะครับแต่พบเจอกันครั้งแรกก็บางทีก็มีโอกาส สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับมอบสิ่งดีให้ในเรื่องของเงินก้อนโตๆนะครับหรือเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับที่เป็นบ้านเป็นที่ดินหรือเป็นรถอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามาเติมเต็มที่พลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความเมตตานะครับที่เข้ามาเกื้อกูลนะครับที่จะได้รับเข้ามาสู่ ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ไปต่อมานะครับความมั่นคงทางการเงิน The Emperor นะครับเงินตราจากทางประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาได้ด้วยนะครับซึ่งบางคนก็อย่างที่กล่าวได้รับโครงการอะไรใหญ่ๆเข้ามานะครับที่ช่วงชิงโอกาสนี้ของการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าบางทีก็เป็นโครงการในต่างประเทศนะครับที่มีเข้ามาที่ทำให้ท่านนั้นได้ผลกำไรผลประโยชน์นะครับที่เข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ The Emperor นะครับเงินตราจากต่างประเทศหมุนเวียนหลั่งไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ Judgment นะครับก็เงินอะไรที่บางทีก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับชำระเข้ามานะครับก็มีโอกาสเติมเต็มเข้ามาให้ได้รับนะครับหรือบางคนเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินเข้ามาได้ด้วยนะครับที่ ใครที่รอเกี่ยวกับผลส่วนแบ่งต่างมรดกทรัพย์สินนะครับก็จะมีเข้ามานะครับ ทางการเงินก็จะกลับมาเฟื่องฟูถ้าก่อนหน้านี้ใครการเงินที่อาจจะซบเซาไปบ้างก็ตามนะครับหรือนิ่งเงียบเส้นทางทางการเงินท่านจะกลับมาคึกคักนะครับสู่ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับบุญวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็ประกาศสิ่งดีๆประทานสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับพลิกชะตาชีวิตจากการเส้นทางที่เงียบทางการเงินนะครับก็มาคึกคักทางการเงินแล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามากับความที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องการงานนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับการงานที่ท่านทุ่มเทด้วยความมีฉันทะนะครับแล้วก็เพิ่มพลังด้วยเมื่อเริ่มต้นด้วยฉันทะก็มีวิริยะมีจิตตะวิมังสานะครับก็ไปสู่ความสำเร็จที่จะดึงดูดผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกิดจากความสำเร็จนั่นเองรายได้เมื่อการงานสำเร็จอย่างต่อเนื่องมีคุณภาพนะครับที่ท่านเอาใจใส่นะครับก็ย่อมจะส่งผลทั้งความขยันมากขึ้นอะไรก็ตามนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ รุ่งเรืองมั่นคงนะครับ ไพ่ใบที่5นะครับใบสุดท้ายที่เปิดออกมานะครับ Justice นะครับก็อย่างที่กล่าวมานั้นคือถูกต้องแล้วนะครับเหมาะสมคู่ควรนะครับทุกอย่างที่อ่านออกมานะครับก็ถูกต้อง และก็เข้ามาอย่างยุติธรรมแต่การเงินนะครับบางท่านก็จะไปไกล่เกลี่ยในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมของผู้อื่นนะครับที่จะได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์ได้รับเข้ามาอย่างคู่ควรกับความรู้ความสามารถนะครับก็เป็นทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาเงินอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ไป ใต้สำรับใบต่อมานะครับก็ความเป็นมีเสถียรทางการเงินนะครับมั่นคงสีไม้เท้านะครับที่ทำให้ครอบครัวชีวิตมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับและก็เดอะสตาร์นะครับที่อะไรที่เคยขาดสมดุลออกไปก็อย่างที่กล่าวนะครับถ้าตอนหน้านี้การเงิน drop ลงไปทำให้ สู่สภาพไม่คล่องตัวนะครับหรือนิ่งเงียบบ้างทางการเงินนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มสู่ความคึกคักอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับที่เงินเข้ามาเกื้อกูลที่เคยด้อยลงไปก็จะกลับมาเติมเต็มนะครับและด้วยความเป็น ราชินีถือไม้เท้านะครับเพราะในเรื่องของการ งานที่ท่านบริหารการงานนะครับที่เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีก็ย่อมจะส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับกับความสำเร็จนะครับแม้จะมีรายจ่ายบ้างนะครับจุกจิกก็ตามในการใช้จ่ายเงินแต่ท่านก็ใช้จ่ายในลักษณะที่ระมัดระวังรับคุณนะครับก็เป็นชิ้นที่ไม่ค่อยใหญ่ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเท่าไหร่นะครับเพียงแต่จะหลายๆชิ้นในการใช้จ่ายเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้ สภาวะทางการเงินของผู้ที่เป็น ชาวปีขาลนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เงินตราในประเทศเงินตราต่างประเทศเข้ามานะครับด้วยพลังแห่งความเมตตาปราณีโอปมารีด้วยความถูกต้องเสน่หานะครับก็มาเติมเต็มทั้งเงินก้อนโตหรือเกี่ยวกับบ้านที่ดินเกี่ยวกับรถอะไรได้ด้วยนะครับหรือบางคนก็มรดกทรัพย์สินก็มาเติมเต็มนะครับอะไรที่ยังค้างๆไม่ได้รับชำระเข้ามานะครับก็จะได้รับเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าประกันความเสียหายหรือเบี้ยเลี้ยงอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เข้ามาอย่างคู่ควรเหมาะสมกับความรู้ความสามารถที่ท่านทุ่มเทกับความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านนะครับก็สู่ความมั่นคงทางการเงินในทิศทางที่ดีและก็ไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นห่วงนะครับที่ไพ่ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับทั้งไพ่ใต้สำรับและเปิดออกมาในเรื่องการเงินของผู้ที่เป็นชาวปีขาลนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกสิงหาคมนี้นะครับก็มีแต่ส่งผลไปถึงความมั่นคงและก็ความ มั่งมีอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับของผู้ที่เป็น จากปีขานนะครับว่าความรักความสัมพันธ์กับการเกิดไพ่หลักๆ5ใบเช่นกันนะครับ1ดาบนะครับ โอกาสของการเริ่มต้นดีๆนะครับหรืออะไรที่มีปัญหานั้นก็จะได้รับการตัดจบแก้ไขในทิศทางที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็พุ่งเป้าไปสู่ของความสมหวังความสำเร็จ นะครับแล้วก็10เหรียญนะครับความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำราญเบิกบานใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตคู่นะครับหรือใครที่เป็นคนโสดนะครับที่อยู่กับครอบครัวก็รักทั้งตัวเองและก็มีความผูกพันกับคนในครอบครัวด้วยความ รักสามัคคีกันในทิศทางที่ดีก็เป็นความอบอุ่นนะครับก็ไม่โหยหาในเรื่องของความรักแบบชู้สาวเข้ามานะครับแล้วก็2ดาบ บางเรื่องนะครับในสถานการณ์ของความรักที่บางทีก็จะเข้ามาทำให้เป็นปัญหาหงุดหงิดในความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมากระทบอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องไร้สาระนะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นเรื่องจู้จี้จุกจิกมากวนใจในสภาวะของความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งบางคู่นั้นก็อาจจะเก็บเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับมาพูดในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เป็นปัญหานะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะตัดจบได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับไม่ได้เป็นปัญหาให้เป็น อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ที่จะบานปลายนะครับ และก็ เพียงแต่ก้าวมาทำให้เสียความรู้สึก6ถ้วยนะครับตอนนั้นเองหรือคนที่โสดนะครับบางคนก็เพิ่งผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมาก็อยู่ในช่วงของการคิดระลึกถึงความรักความสัมพันธ์ ที่เคยล้มเหลวไปนะครับ แล้วก็ไปต่อมา The Emperor นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาส เข้ามาผูกพันได้สำหรับบางคนที่เป็นการเริ่มต้นพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเริ่มต้นของ มี การคบกันหากันในช่วงแรกๆนะครับ พอไปใบแรกกับใบที่5นะครับโอกาสของการเริ่มต้นความรักที่จะมีเข้ามาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับอาจจะเป็นด้วยระยะทางก็ได้นะครับที่บางทีพบกับชาวต่างชาตินะครับหรือบางทีก็อาจจะพบกันในลักษณะความต่างวัยอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาคบกันนะครับแต่ก็เป็นปัญหาเริ่มแรกเท่านั้นนะครับแต่พอใช้เวลาไปก็จะได้รับการคลี่คลายนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีการยกระดับความเติบโตในความรักความสัมพันธ์ยังมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็สู่ความมั่นคง นะครับความแข็งแกร่งในความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับที่จะไปสู่ของการเป็นคนรักที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับของการเริ่มต้นแม้นจะเริ่มต้น อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะครับแต่ก็พิจารณาไปสู่ของการสำเร็จที่จะไปสู่ของการเป็นชีวิตคู่ใช้ชีวิตในการเป็นครอบครัวต่อไปได้เช่นกันนะครับ แต่บางเรื่องนะครับในครอบครัวอย่างที่กล่าวมานะครับที่อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกในความรักความสัมพันธ์ นะครับของบางคู่ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วแต่อาจจะนำเรื่องจุกๆเล็กๆน้อยๆนะครับมาพูดให้เป็นเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยวางได้นะครับก็ควรจะปล่อยวางนะครับบางเรื่องนะครับที่เราไม่รู้ความจริงไม่รู้ในเรื่องของความกระจ่างชัดแล้วก็นำมาเป็นตุเป็นตะนะครับเพราะฉะนั้นก็วางปล่อยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นการตัดปัญหา นั้นลงไปนะครับแม้เป็นปัญหาบานปลายแล้วก็จะสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีแม้บางคู่จะไม่มีความหวานความโรแมนติกก็ตามนะครับแต่ก็จะสร้างความมั่นคงความสัมพันธ์ให้มีอย่างต่อเนื่องนะครับที่เคยดูแลอย่างมีคุณค่าก็จะเดินหน้าต่อไปกับความรักที่มั่นคงอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับ ก็นี่ก็คือสถานการณ์คนโสดก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนก็อยู่แบบโสดๆต่อไปแล้วก็โอกาสของพบรักดีๆก็มีเข้ามาได้ด้วยหรือบางคนก็อยู่ในช่วงของการผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะครับอยู่ในช่วงของการ ควรระลึกถึงรักเก่าๆแล้วก็อยู่ในช่วงของการปรับรักษาดูแล ร่างกายจิตใจนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ของ ความรัก นะครับและก็ทั้งหมดนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เกิดในปีขาลนะครับวันที่1 ถึง 15 สิงหาคมนี้นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวปีขาลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ